ก็คิดว่าใช้ง่ายนะคะ สะดวกก็คือแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถขายยางได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วิลาวันดำรักชื่อเล่นชื่อวิทย์นะคะ อายุ 44 ปีค่ะ จากร้านอิสราบ้านน้ำยางสดค่ะ
อัครินทร์ดำรักครับชื่อเล่นชื่อมิ่งครับอายุ 44 ปีครับ
ขายที่รับเบอร์แลนด์สงขลาในกลุ่มศรีตรังค่ะ ขายผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ศรีตรังเพื่อนชาวสวน รู้จักจาก Facebook ศรีตรังเพื่อนชาวสวนค่ะ คิดว่าใช้ง่ายนะคะ สะดวก แล้วก็ทำให้เราสามารถรู้ราคาของบริษัทได้ค่ะ
ครับก็ ขึ้นชื่อของเครือศรีตรังก็คือเป็นผู้นำเรื่องของน้ำยางอยู่แล้วนะครับเราก็เลยอยู่ในทำเลที่ไม่ไกลกับโรงงานของเครือศรีตรังด้วยอันนี้ก็รู้สึกเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในแง่ของการรับซื้อน้ำยางนะครับราคาที่เครือบริษัทศรีตรังให้มาก็ดูเป็นธรรมก็สามารถเอาไปขายได้โดยที่ไม่ต้องลังเล ถ้าพูดถึงกลุ่มทำธุรกิจรับซื้อน้ำยางผมเชื่อว่าน่าจะน้อยบริษัทที่มีแอปพลิเคชันในลักษณะของการรับซื้อน้ำยางแบบนี้นั่นแปลว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้ตรงนี้ก็อยู่แค่ในมือถือเราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเราอยากรู้ราคาน้ำยางเราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเราก็จะได้แผนว่าวันนี้เราจะทำการรับซื้อน้ำยางที่หน้าร้านของเราเนี่ยที่ราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องโทรไปหาหรือโทรไปถามนะครับอันนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเปิดแอปดูได้เลย
ในแอปมีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ มีให้เช็คอินทุกวันค่ะ รับ point เพื่อไปสะสมแต้มไปแลกของค่ะ แล้วก็มีให้เล่นเกมค่ะ ซึ่งลูกสาวชอบมาก มีแต้มสะสมอยู่ตอนนี้ประมาณ 751 แต้มค่ะ น่าจะเอาไปแลกซื้อของในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ
ครับก็ฝากถึงเพื่อนๆที่ร่วมอาชีพเดียวกันนะครับตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันที่บริษัทศรีตรังทำขึ้นมานะครับให้อำนวยความสะดวกในการซื้อขายน้ำยางนะครับกับโรงงานในเครือศรีตรังได้แล้วเพื่อนๆลองมาใช้กันดูนะครับง่ายมากครับ
ก็คิดว่าใช้ง่ายนะคะ สะดวกก็คือแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถขายยางได้ค่ะ แอปเดียวจบครบทุกบริการเพื่อเพื่อนชาวสวน
แอปเดียวจบ ครบทุกบริการเพื่อเพื่อนชาวสวน